ทิ้งท้ายวันนี้มาดูคนนี้หน่อยนะครับหลังจากที่เงียบๆไปสักระยะหนึ่ง
อืม
วันนี้เขามาให้สัมภาษณ์กับรายการเราคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับแกนนำนปช.แล้วก็อดีตประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคไทยรักษาชาติวันนี้เนี่ยคุณณัฐวุฒิมาคุยกับเรานะครับในประเด็นเรื่องของการบริหารงานของรัฐบาล
อืม
ซึ่งคุณณัฐวุฒิมองว่านี่แหละไอการเกิดขึ้นการระบาดของโควิดเนี่ยการแก้ไขของรัฐบาลเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีขีดความสามารถเพียงพอที่จะดูแลนะครับพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็คุณณัฐวุฒิย้ำบอกรัฐบาลเนี่ยต้องรับมือให้ได้ทั้งปัญหาโรคระบาดแล้วก็ปัญหาของเศรษฐกิจไปฟังกันดูฮะ
รัฐบาลชุดนี้ไม่มีขีดความสามารถเพียงพอในการรับมือกับวิกฤตใหญ่ขนาดนี้ วิกฤตใหญ่ขนาดนี้ที่ว่าเนี่ย มันมีสองเรื่องเกิดขึ้นพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะเดินแก้ปัญหานี้มันต้องเดินไปสัมพันธ์กันทั้งสองขา คือขาหนึ่ง การจัดการกับการระบาดของโรคไม่ว่าจะมิติของการป้องกันการรักษา สอง ก็คืออีกขาหนึ่ง นั่นคือผลกระทบที่เกิดขึ้น กับเศรษฐกิจ กับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน สองขานี้ น้ำหนักความสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน จริงอยู่ว่า เรื่องโรคระบาดถ้าหากไม่มีการควบคุมไม่มีการจัดการที่ดี ก็อาจจะเกิดปัญหาใหญ่คนติดเป็นแสนเป็นล้านคนตายเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยเป็นไปได้ แต่ว่า ถ้าละเลยอีกขาหนึ่งคือเรื่องมิติทางเศรษฐกิจ ผมเคยยกตัวอย่าง ว่าในสมัยโบราณเนี่ยโรคระบาดที่มีคนตายมากๆเขาเรียกโรคห่า ถ้าวันนี้โควิด -19 เป็นโรคห่าของยุคปัจจุบันมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับอีกโรคหนึ่งคือโรคหิวของประชาชน ดังนั้นคุณจัดการโรคห่าโดยละเลยโรคหิวเนี่ยไม่ได้ แล้วโรคหิวเนี่ย มันระบาดเร็วกว่าโรคห่า แล้วระบาดทุกวันวันละ3เวลา ดังนั้น ถ้าจะให้คะแนน ต้องบอกว่าการจัดการกับโรคระบาด หรือที่ผมเรียกง่ายๆว่าโรคห่าเนี่ย หน่วยงานทางด้านการแพทย์หน่วยงานทางด้านสาธารณสุข ได้คะแนนสูงแล้วครับอันนี้ต้องยอมรับแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นให้ท่านทำหน้าที่กันต่อไป แต่อีกขาหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับ การ บรรเทาผลกระทบ การดูแลประชาชน ให้สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้ในวันที่เราต้องล็อกดาวน์หรือมีเคอร์ฟิวพร้อมๆกันทั้งประเทศ แล้วเดินไปเรื่อยๆจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะน้อยลงทุกวัน แต่จำนวนผู้เป็นโรคหิว จะระบาดมากขึ้นแล้วอาการก็จะทวีความรุนแรงแหลมคมมากขึ้นทุกวัน ผม มองด้วยซ้ำไปว่า รัฐบาลอาจจะไม่เข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนนี่มันคืออะไร คือไปมองเหมือนกับการทำงานในสถานการณ์ปกติ ว่าเมื่อการจัดตัดสินใจใช้อำนาจรัฐและไปเกิดผลกระทบกับประชาชนก็ต้องมีมาตรการเยียวยาอันนี้น่ะถูก แต่คำว่าเยียวยาที่ว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย มันคือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ตรงจุดแล้วก็ทันทีช้าไม่ได้ เพราะนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น คนถูกสั่งให้หยุดงานพร้อมกันทั่วประเทศ คนชั้นล่างที่เป็นลูกจ้างแรงงานเป็นพนักงานทั่วไปจำนวนส่วนใหญ่ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีความสามารถในการดำรงชีพไปในแต่ละวันได้ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำด้วยความเข้าใจว่า มันไม่ใช่แค่การเยียวยาที่สั่งวันนี้ เดือนหน้าได้ก็ไม่เป็นไร หรืออีก2 เดือน 3 เดือนการเยียวยามาถึง ก็ยังถือว่าแก้ปัญหาได้ ไม่ใช่ครับ มันต้องให้เกิดผลทันที เพราะณวินาทีที่มีคำสั่งให้หยุดงาน คนจำนวนหนึ่งไม่มีกินตั้งแต่วันนั้นเลย ถ้ารัฐบาลยังไม่ปรับวิธีคิดและวิธีการทำงานเรื่องนี้จะ
นี่แหละฮะความเห็นจากคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
ครับ
คุณณัฐวุฒิมองบอกเนี่ยดูแลเรื่องของโรคหาแล้วโรคหาคือโควิดเนี่ยนะฮะเป็นภาพเปรียบเทียบอย่าลืม
อืม
ดูแลโรคหิว เพราะโรคหิวเนี่ยมันหิวทุกวัน
อืม ครับ
นะฮะคือบางทีโรคหาเนี่ยจบแล้ววิธีการถ้ามาถูกต้องอย่างที่บอกมันไปได้ของมันแต่โรคหิวเนี่ยถ้า
อืม
ไม่ดูแลคำให้ทั่วถึงเนี่ยปัญหามันอาจจะหนักกว่าโรคหาก็ได้นะ
คือเรื่องของปากท้อง
เออ
นะครับเรื่องของปากท้องเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยมันกินทุกวัน
ใช่ ใช่
มันจ่ายทุกวันนะฮะค่าน้ำค่าไฟมันมีทุกวันนะฮะไม่ได้หยุดตามโรคนะฮะดังนั้นเนี่ยก็
ครับ
เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาสะท้อนให้เห็นภาพในการ ช่วยเหลือประชาชน
เยียวยา
เยียวยานะครับแล้วเชื่อว่าก็มีอีกหลายท่านแหละครับเดี๋ยวเราก็จะทยอยท่านนัดได้สัมภาษณ์ได้ก็จะ
ครับ
มาเล่าสู่กันฟังไม่ได้ฟังคุณณัฐวุฒินานนะเห็นไม่เห็นนานแล้วแต่ลีลายังเหมือนเดิมนะฮะ
ลักษณะการพูดนะ
ใช่
ฮะ